ไปกันอีกหนึ่งภาษีค่ะภาษีโรงเรียนกวดวิชาเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีก็ไฟเขียวโรงเรียนสถาบันกวดวิชาแล้วนะคะก็
ครับ
เป็นในส่วนของ เห็นชอบการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลโรงเรียนกวดวิชาค่ะซึ่งพลเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีศึกษาก็บอกว่า ถือว่าเป็นการประกอบกิจการพาณิชย์เพื่อหากำไรนะคะแล้วล่าสุดเจ้าของสถาบันกวดวิชาต่างๆก็ออกมาบอกแล้วด้วยว่าต้องกระทบต่อค่าสอนแน่ๆก็ซึ่งหมายความว่าค่าสอนจะต้องเพิ่มขึ้นค่ะจากศิโรตม์คุณชูวัฒน์
ครับ อืม
ฮะตัวเลขนี่ชัดเจนอย่างฮะว่าจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่
ยัง
เห็นสื่อบางฉบับพาดหัวถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
ใช่พาดหัวที่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แน่นอนฮะผู้บริโภคหรือว่าเด็กนักเรียนผู้ปกครองเนี่ยจะต้องรับภาระนี้แน่นอน
คุณ ครับ
เพราะว่าเขาไม่ทำให้กำไรเขาลดหายหรอกสำหรับเอกชน
ไม่ แล้วทีรัฐบาลไปออกกฎหมายบังคับโรงเรียนกวดวิชาไม่ได้เหรอว่าคุณอย่า อย่าขึ้น
ผมคิดว่าเป็นนโยบายรัฐบาลด้วยที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการไม่เคยส่งสัญญาณเลยว่าสนับสนุนโรงเรียนกวดวิชาอยู่แล้ว
ค่าเรียนในเวลานี้ อืม
ค่ะ
รวมทั้งมองว่าเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนในระบบด้วย
อืม
จริงๆรัฐม
เพราะว่ามันแย่งเวลาเรียนไป
รัฐมนตรีศึกษาบอกนะคะว่าไม่กังวลที่จะมีการขึ้นโดยโดยแบบโดยเกินไปเพราะว่ามีหน่วยงานควบคุมการคิดค่าเรียนหากจะขึ้นราคาเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานไหนที่มาดูแล
ครับ
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
เมื่อวานนี้เป็นการออกออกระเบียบหรือกฤษฎีกาประมวลรัษฎากรที่เกี่ยวกับภาษีทั้งหมด
ค่ะ
รวมห้าฉบับนะฮะ
อืม
หลักๆคือยกเว้นภาษีโรงเรียนเอกชนทั้งหมด นะฮะยกเว้นภาษี
ครับ
การโอนที่ดินการบริจาคที่ดินของเข้าสู่โรงเรียนเอกชนเนี่ยยกเว้นก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐส่งเสริมให้เอกชนทำโรงเรียนเองแ
ค่ะ
อืม
ต่ถ้าเป็นกวดวิชาเนี่ยไม่ยกเว้นจะเก็บภาษี
อืม ครับ
เพราะนั้นต้องแยกให้ออกคือต้องแยกให้ชัดระหว่างโรงเรียนเอกชนทั่วไปที่
โรงเรียน
เรื่องหนึ่ง
กระทรวงศึกษาธิการรองรับกับกวดวิชา
อืม
ซึ่งผมคิดว่าแนวนโยบายการศึกษาหรือกระบวนการปฏิรูปศึกษาเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องการส่งเสริมโรงเรียนกวดวิชาเลย
อืม
อืม
ครับ แต่ว่าความ เอ่อ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่อง เรื่องภาษีนี่เหมือนกันนะครับ บอกว่าเรื่องการขึ้นภาษีโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยต้องไปถามว่าโรงเรียนกวดวิชาจะเดือดร้อนหรือไม่นะครับ ต้องไปบอกโรงเรียนกวดวิชาเหล่านั้นให้เสียภาษีบ้าง อย่าไปเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง
ครับ
อันนี้คือคำสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดเนี่ยรองโฆษกสำนักนายกพูด
ค่ะ
ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ พูดว่า เอ่อ มีการพูดว่าที่ประชุมครม.เห็นด้วยกับการเก็บภาษีจริงนะครับ แต่ว่ากรณีที่ผู้ประกอบการจะไปปรับขึ้นค่าเล่าเรียนหรือไม่นั้น คงไม่สามารถไปควบคุมได้ เพราะถือเป็นสิทธิ์ของ
อืม
ผู้ประกอบการ
อันนี้ขัดแย้งกับที่รัฐมนตรีศึกษาบอกเหมือนกันบอกว่ามีหน่วยงานควบคุมอยู่แล้ว
นะครับ นั่นน่ะดิฮะ ครับ ก็ ต้องดูแลเหมือนกัน เพราะว่าขึ้นภาษีเนี่ยควรจะขึ้นเพราะโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรมากมายมหาศาลกำไรดีจริง
ครับ ครับ
จริงๆหลายคน
คือคือกำไรกว่าขายน้ำมันนะฮะ
ครับ
หลายคนบอกว่าก็ยุติธรรมดีแล้วนี่เพราะว่าได้กำไรเยอะขนาดนี้ก็สมควรที่จะเก็บ
<laughs> ครับ ใช่
ใช่แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเขาจะผลักภาระให้ผู้ปกครอง
ภาษี
เพราะฉะนั้นพวก
อยู่แล้ว
ครูที่จริงๆเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าสัวเป็นนักธุรกิจเป็นมหาเศรษฐีจากโรงเรียนกวดวิชาเนี่ย
อืม
คุณไม่เสียอะไรเพิ่มเลยไงคุณให้เด็กนักเรียนจ่ายให้คุณแทน
ฮะ ครับทีนี้ผมคิดว่ามันมีการฐานฐานคิดต่อเรื่องแบบนี้เอ่อเรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายรัฐด้วยว่ารัฐจะส่งเสริมตัวไหนไม่ส่งเสริมตัวไหนใช่ไหมผมคิดว่าคือภาพของระบบการศึกษาหรือว่ารัฐเนี่ยมักจะมองการศึกษาแบบ
ครับ
กวดวิชาเนี่ยนะเป็นเกินเป็นสิ่งเกินจำเป็นเ
เกินจำเป็น
อืม
ป็นของฟุ่มเฟือยและเป็นสิ่งที่แย่งเวลาเรียนของเด็กไปแต่ผมคิดว่า
อืม
เออสำหรับเด็กและผู้ปกครองไม่ได้มองกวดวิชาเป็นเรื่องเรียนมันเป็นกิจกรรมแบบหนึ่ง
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช้เป็นเวลาว่างเออคือคุณคุณไม่มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กเลยในประเทศนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
คุณมีห้องสมุดก็น้อยมากแล้วก็หนังสือก็เก่าแล้วก็ไม่ได้เอื้อให้คนเข้าไปเรียน
ไม่มีการส่งเสริมอืม
คือไม่มีการระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต
อืม
คุณจะให้เด็กไปเดินห้างหรือให้เด็กไปกวดวิชาล่ะ
อืม
ผมเป็นผู้ปกครองผมให้เด็กไปกวดวิชา
อืม
ไปเจอเพื่อนไปเจออะไรอยู่ในสังคมที่
บาง
ติวเตอร์กัน
อ๋อ
คือบางคนก็บอกว่าถ้าจะไม่มีโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยระบบการศึกษาไทยดีพอหรือยังสำหรับเด็ก
อืม ครับใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากวดวิชาจำเป็นไหมมันจำเป็นสำหรับไลฟ์สไตล์ในเด็กเมืองในสังคมไทย
อืม อืมแสดงว่าพ่อแม่ยอมจ่ายแพงเพื่อที่เหมือนกับเป็นเนอร์เซอรี่ให้ลูกซึ่งโตแล้วแล้วไม่มีอะไรทำวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เหมือนกัน ใช่คุณจะให้เด็กไปเล่นกีฬาก็ไม่มีลานกีฬาให้เขาเล่นไงเพราะฉะนั้นืคุณให้ไปห้างเหรอก็เสียเงินแม่ก็ต้องเสียเงินซื้อนู่นซื้อนี่ให้อีก
อ ม อืม เพราะฉะนั้นให้ไปเรียนกวดวิชาแล้ว
เรียนกวดวิชา
เด็กโดดเรียนไปห้างดีกว่าสบายใจ
ใช่
คือพ่อแม่ที่ที่มีเงิน
ก็ไม่เป็นไรนั่น
เพราะเพราะอย่างผมเนี่ยไปกวดวิชาแล้วผมก็ไม่ได้ไปเรียนครบนะฮะ
ไม่เรียน
ก็ประมาณนั้น
เด็กก็อย่างเงี้ยทั้งนั้นนะฮะ
โดดอะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
พ่อแม่ที่มีเงินอาจจะไม่รู้สึกถ้าสมมติสถาบันเหล่านี้ขึ้นราคา แต่ว่าพ่อแม่ที่อาจจะไม่มีเงินแล้วลูกจำเป็นต้องกวดวิชา
ครับ
เพราะว่าในโรงเรียนเรียนไม่พอนี่ก็อาจจะกระทบนะคะ
อืม
ครับคือถ้าเกิดเอ่อผมไม่คิดไม่รู้สินะฮะผมมองจากมุมผมเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กอยากเรียนกวดวิชาเพื่อจะได้เอาความรู้แต่เพราะเพื่อนไปเรียนมันมีสังคมอยู่ที่นู่นมีสมาคมอยู่ที่นู่น
อื
แล้วก็เอาเข้าจริงๆผมว่าสักครึ่งหนึ่งอ่ะของเด็กนักเรียนนี้มุมแบบเพื่อนผมหรือในกลุ่มผมสมัยนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งคือการซื้ออิสรภาพไปเรียนกวดวิชาเนี่ยเพื่อจะได้มีเวลาออกมาจากบ้าน
ม ก็คืออ้างคือหลอกพ่อแม่ว่าไปเรียนแล้วก็หนีไปเที่ยว
ครับแต่ว่าได้ความรู้นะฮะใช่ไหมฮะก็ได้ความรู้ได้สังคมได้ได้ประสบการณ์ชีวิต
ครับ ก็ไปเรียนเฉพาะวิชาที่คนข้างๆหน้าตาน่ารักเป็นเด็กสตรีวิทย์เด็กเซนโย
อะไรอย่างนั้น คือคือเรื่องของเด็กเนี่ยซับซ้อนเออแต่
นะฮะแต่
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ
แต่เรื่องหลักคือควรจะคุมโรงเรียนกวดวิชาว่าอย่าไปอย่าไปโยนภาระ
ใช่ผมเห็นด้วยอันนี้แน่นอน
ให้เด็กๆนะครับเพราะว่า คือคุณหากินกับเด็กมาฟรีๆยี่สิบสามสิบปี
และกำไรส่วนต่างมากมาย
กำไรมหาศาล
อืม
พอต้องเสียภาษียังโยนให้เด็กอีกคือ
ห้องหนึ่งไม่ได้เรียนกันสิบยี่สิบคนห้องหนึ่งเรียนกันหลายร้อย
บางห้องบางห้องนี่คือไม่ใช่ครูตัวจริงเลยนะคะ ต้องไปนั่งเรียนกับเทปวิดีโอ
ใช่
คือ
หรือว่าเป็นกล้องวงจรปิด
ต้นทุนการผลิตคืออะไรไม่มีเลยเพราะฉะนั้นถึงเวลาเสียภาษีเนี่ยควักเองบ้าง
ครับ
คือคือเคารพผู้บริโภคของคุณให้มากกว่านี้หน่อยนะครับอย่า
เห็นด้วยฮะ
อย่ามัธยัสถ์อย่าพอเพียงในเรื่องภาษีมากเกินไปจ่ายเองบ้าง